ลงไปทางนี้นะลงไปทางนี้อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่แค่มองก็เสียวแล้ว
อ้าว ไม่ชอบเสียวเหรอ อ๋อถ้าไม่ชอบเสียวก็อย่ามองข้างล่างมองฟ้ามองเขาสบตาเราแล้วจะยิ่งเสียวมากขึ้นอืม
ห้ามพูดแบบนี้นะ
จะจีบกันอีกนานไหม
คุณหนู
ไปซะแล้วไม่รอด้วย
จะหวานกันอีกนานไหมคะ
หนู ป้าเจ็บมาก
ได้ กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
ไปกันเถอะค่ะ ไป
ไป เฮ้ยเฮ้ย ม่วง
ไอ้พยู มึงพาใครมา
ลูกสาวเจ้าของเหมืองเขามีเรื่องสำคัญอยากมาคุยด้วย
ต้องการอะไร
ฉันเป็นตัวแทนของคุณพ่อ อยากมาคุยเรื่องเช่าที่ร่อนทอง
ว่าพวกคุณยกเลิกสัญญาไปแล้ว เจ้าอะไรอีก
อยู่นี่เองเหรอวะ คุณรู้ไหมไอ้แสวงมันไล่ยิงพวกเรา
เห็นไหม ว่าพวกคุณทำอะไรกับเรา
แต่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
พวกคุณผิดสัญญา พวกคุณเป็นคนไม่ดี พวกเรา พวกในเหมืองบุกมา จับตัวพวกมันไว้เป็นตัวประกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆเบาๆเบาๆ
พวกมึงเฝ้ามันไว้ ที่เหลือตามกูมา
หนู หนู
ทงนำทางไปสู่แสงสว่างฉันจะนำความ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ